การที่เฮาสิเฮ็ดเกษตรให้สำเร็จได้บ่แม่นเรื่องง่ายจ้ะพี่น้อง แต่มันก็บ่เป็นเรื่องยากสำหรับคนที่มีใจรักจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง FC มือใหม่สุผู้สุคนจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพสิมาให้แนวทางเนาะจ้าพี่น้องเนาะ การปลูกพืชปลูกผักเฮ็ดจั่งใดให้งามแบบนี้เฮ็ดจั่งใดให้สำเร็จได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่จ้าพี่น้อง สำหรับที่สวนแม่ลำไพนี่เฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆจ้าเฮ็ดแบบที่ว่าบ่ได้วิชาการอิหยังมากมายจ้าเฮ็ดง่ายๆเอาเท่าที่มีบ่มีก็คือบ่เอาจ้าพี่น้องบ่ได้สรรหาอิหยังมากมายจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้น มันอยู่กับความขยันเด้จ้าพี่น้องสิเฮ็ดเกษตรให้สำเร็จได้อยู่กับความขยันอยู่กับความอดทน และส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือปัจจัยนั่นล่ะจ้าพี่น้องแต่ปัจจัยก็เป็นส่วนเล็กน้อยที่สิเข้ามาช่วยให้เราสำเร็จได้ง่ายๆแต่การเฮ็ดเกษตรสิสำเร็จได้ ง่ายดายอยู่ที่ใจ ความอดทนและความเพียรจ้าพี่น้องคนเฮาถ้ามีความเพียรเฮ็ดหยังก็สำเร็จจ้าพี่น้องอยู่กับความเพียรของเฮานั่นล่ะ สำหรับการปลูกพืชปลูกผักเฮ็ดจั่งใดให้ได้งามแม่ลำไพเฮ็ดแบบเกื้อกูลจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบอาศัยพึ่งพา พืชหญ้าอยู่ในนี่ในฮั้วในสวน หลายๆคนเห็นหญ้าในฮั้วในสวนหลายๆใช้สารเคมีกำจัดปราบหญ้าจ้าพี่น้องแม่ลำไพเฮ็ดเกษตรมาหลายๆปีบ่เคยใช้สารเคมีกำจัดหญ้าจ้าพี่น้องบ่เคยใช้สารเคมีกำจัดหญ้า มีตั้งแต่โชคมีตั้งแต่ดีใจในบางช่วงแม่ลำไพจะปล่อยให้หญ้าขึ้นตามฮั้วตามสวน ให้รกไปเลยจ้าพี่น้องจั่งค่อยเอาเทื่อเดียวเพราะว่าต้องการจ้าเอาเข้าคักๆบ่มีหญ้าบ่มีแนวสิใช้จ้าพี่น้องบ่มีแนวจะมาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดปานแม่ลำไพเฮ็ดเกษตรสิบ่ได้ซื้อปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยคอกจ้ะปุ๋ยคอกแถวบ้านแม่ลำไพนี่สอบละ40บาทจ้าพี่น้องสอบละ40บาทหายากพร้อมจ้าพี่น้องหายากอีกต่างหากกว่าจะหาได้ใช้เวลาจน แทบไปอ้อนวอนเอาจ้าพี่น้องกว่าจะได้ของเพิ่นมาใส่ก็เลยเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ได้ใช้ แนวมันหายากแบบนั้นจ้ะบ่ค่อยได้ใช้ถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็คือบ่หามาใส่จ้ะพี่น้องถ้าในช่วงใดหาได้ง่ายก็จั่งค่อยสิเอามาใส่ถ้าหาบ่ได้ก็คือบ่ใส่เลย แต่แม่ลำไพจะใช้เป็น วัชพืชวัชพืชก็คือหญ้าอยู่ในฮั้วในสวนของเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพก็เน้นหนักเน้นหนาจ้ะพี่น้องว่าก่อนจะปลูกพืชปลูกผักให้หาวัชพืชหรือว่าหาหญ้า มารองก้นกระถางก่อนแต่ก็มีข้อห้ามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็จะมี ข้อห้ามอยู่สำหรับสิ่งที่เฮาจะเอามาเป็น ปุ๋ยหมักแบบนี้ เพราะว่าแม่ลำไพสิเฮ็ดแบบเร่งด่วน คือเฮ็ดแล้วก็ปลูกเลย จะบ่ได้หมักไว้เป็นปีเป็นเดือนเป็น 2 เดือน 3 เดือนคือเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดแบบเร่งด่วน เฮ็ดแล้วปลูกเลย อันนี้เฮาก็ต้องผ่านประสบการณ์มาแล้ว ฮู้จักว่ามันจะได้บ่ได้จ้ะพี่น้อง วัชพืช เศษไม้ใบหญ้าอิหยังต่างๆ ได้หมดจ้ะพี่น้อง เศษไม้ใบหญ้าเอามาลง ห้ามอย่างเดียวคือต้นกล้วยสดจ้ะพี่น้อง ต้นกล้วยสดถ้าจะเอามาใส่ สับตากแดดไว้ก่อนจัก 3 หรือ 5 มื้อประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นเหี่ยวให้เพิ่นคายน้ำออกซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นเหี่ยวให้เพิ่นแห้งจั่งค่อยเอามาใส่ ถ้าต้นกล้วยสดอย่าเอาไปใส่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีจุลินทรีย์เยอะจ้ะพี่น้อง มีจุลินทรีย์เยอะจะเฮ็ดให้แบบเข้ม คือต้นพืชต้นผัก ในระยะเจริญเติบโตกำลังสิออกหมากออกหน่วยประมาณนี้ ต้นผักเฮาจะตุยจะตายได้ง่ายๆจ้ะพี่น้อง จะเปื่อยจะรากเน่ารากเปื่อย จะร้อนจะรากเน่าแบบนั้นจ้ะพี่น้อง เคยเฮ็ดมาแล้ว ผ่านประสบการณ์มาแล้วจ้ะพี่น้อง ให้ใส่ต้นกล้วยแห้งต้นกล้วยหมังซะก่อนจ้ะพี่น้อง หรือว่าถ้าเป็นหญ้าสดก็ได้ หญ้านี่ถ้าสดก็ยิ่งดีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหญ้าสดเพิ่นจะอิ่มน้ำ เพิ่นจะมีน้ำอยู่ในลำต้นเพิ่นอยู่แล้ว สารอาหารเพิ่นยังบ่ทันได้คายไปไส ยิ่งดีจ้ะพี่น้อง ย่อยสลายเร็ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยังเป็นสารอาหารได้ดีซ้ำจ้าพี่น้อง ย่อยสลายเร็ว แล้วก็มีสารอาหารดีกว่าหญ้าแห้ง แต่ส่วนมากก็คือกว่าจะได้เอาใส่แปลงก็แห้งไปเลยแล้วจ้าพี่น้อง ก็ได้แห้งก็ดี ได้สดก็ดี แต่ห้ามแต่ต้นกล้วยสดเด้อจ้าพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ใส่จน 70% ให้ได้ 70% ไปเลยจ้าพี่น้อง แล้วห้ามเอาปุ๋ยคอกลงก่อนจ้าพี่น้อง ห้ามเอาปุ๋ยคอกลงก่อน ให้เอาดินกลบหรือว่าเอาแกลบกลบซะก่อนจ้าพี่น้อง จักประมาณ 2 ข้อมือ แล้วจั่งค่อยผสมดินใส่ข้างหน้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับสูตรปรุงดินก็คือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง สูตรนั่น สูตรปรุงดินก็คือสูตร 1 2 3 นั่นล่ะจ้าพี่น้อง ปุ๋ยคอกถ้ามีแค่ส่วนเดียว ถ้าบ่มีเอาแต่แกลบกับดินแค่นั้น ง่ายๆจ้าพี่น้อง ถ้ามีก็ใส่ เพราะว่าอยู่ในนี้นะยิ่งกว่าปุ๋ยคอกอีกพร้อมจ้าพี่น้อง ดีอีกพร้อมจ้าพี่น้อง ยิ่งกว่าปุ๋ยคอกอีกพร้อมจ้า ดีคือว่าบ่ได้ซื้อจ้า บ่ได้ซื้อ บ่ได้หา ถ้าผู้ใดมีงัวมีควายอยู่แล้ว มีขี้ไก่จั่งซี้อยู่แล้วก็เอาใส่ได้จ้าพี่น้อง เอาใส่เลย แต่ว่าอย่าไปใส่เยอะมากเกินไป หลายๆคนปลูกพืชปลูกผักนี่ เดี๋ยวปัญหาหนึ่งอีกที่แม่ลำไพอยากเว้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หลายคนเจอปัญหาปลูกอิหยังก็ปลูกมาเบิดแล้ว ปลูกทุกอย่าง แต่ว่าบ่ได้กินจักเทื่อ ปลูกพอสิใหญ่สิงาม กะเปื่อยกะตายกะเน่ากะตายจ้าพี่น้อง บางคนอยากให้งามจนเกินไป ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆ แฮ่งใส่หลายแฮ่งงามว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง อย่าไปใส่จนมากจนเกินไป แล้วก็ปุ๋ยจ้าพี่น้อง เฮาต้องรู้จักระยะเวลาที่สิใส่ แล้วก็ต้องคำนวณ เพราะว่าค่าในดินเฮาบ่ได้วัดเบิ่งว่าเพิ่นเค็มเกินไปบ่ เพิ่นเค็มหรือไป เพิ่นพอหรือไป สารอาหารอยู่ในหั้น เฮาก็กาคำนวณเอาจ้าพี่น้อง เอาด้วยตาเฮากาเบิ่งคำนวณเบิ่ง เฮาเหลียวเบิ่งเฮาก็ฮู้จ้าพี่น้องว่าดินเฮานั่น เฮาเป็นผู้ปลูก เฮาต้องฮู้จ้าพี่น้องว่าดินเฮานั่น มันดีบ่ มันมีสารอาหารหลายบ่ มันเป็นตาเค็มหรือไป ก็คือกำหนดเอาจ้า คือเฮากินข้าวแล้วกินหลายหลายกะเจ็บท้องแน่นท้อง กินหลายคักกะอ้วนจ้าพี่น้อง ก็คือกันนั่นล่ะกับคนเฮา คำนวณเอาจ้าพี่น้อง เอาตา เพราะว่าแม่ลำไพเฮ็ดแบบเกษตร บ่ได้ใส่นั่นใส่นี่ไปวัดค่าดินค่าปุ๋ยค่าหยังจ้าพี่น้อง คำนวณเอากาเอา แต่แม่ลำไพจะให้น้อยไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อิหยังก็คือตั้งค่าที่น้อยที่สุดไว้ก่อนจ้าพี่น้อง ให้น้อยๆ ไปหามาก อย่าสะไปหาให้มากไปหาน้อยจ้าพี่น้อง ให้น้อยๆ อ่อยๆ เบิ่งซะก่อนจ้าพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็ใส่น้อยๆ เบิ่งซะก่อน เพิ่นกำลังสิงามตัวนี้ ก็คือเพิ่นกำลังสิไปได้สวย ก็ค่อยหยอดไป คือให้บ่อยดีกว่า ให้บ่อยๆ แต่ให้น้อยๆ จ้าพี่น้อง อันนี้คือหลักการการสิให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมน ให้สารอาหารอิหยังต่างๆ ก็แล้วกัน ถ้าเฮาหดน้ำหมักจั่งซี้ก็อาทิตย์หนึ่ง ถ้าเป็นน้ำหมักมูลวัวมูลควาย หรือว่าจุลินทรีย์ก็อาทิตย์ละเทื่อประมาณนี้จ้าพี่น้อง ถ้าให้ปุ๋ยก็อาทิตย์ละเทื่อ แต่ให้นิดๆ ให้น้อยๆ อย่าไปให้เยอะจ้าพี่น้อง แค่นี้ก็แก้ปัญหาสำหรับผักเปื่อย ผักเน่า ผักตายเลยแล้วจ้าพี่น้อง อย่าไปให้มากจนเกินไปเนาะ แม่ลำไพหวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นแนวทางให้มือใหม่ปลูกผักได้อยู่ได้กิน บ่ได้ล้มลุกคลุกคลานเนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่ได้ลองผิดลองถูก ให้จับต้นชนปลาย ศึกษาเรียนรู้ อิหยังก็บ่คือภาคปฏิบัติจ้าพี่น้อง ฟังเพิ่นมาเฮ็ดแบบนี้มันคือบ่ได้ ฟังเพิ่นมาเฮ็ดแบบนี้ก็คือบ่ได้ สภาพดิน สภาพอากาศ สภาพสิ่งแวดล้อมมันบ่คือกันจ้าพี่น้อง เฮาก็คำนวณเอา กาเอา แค่เอาไปเป็นตัวเปรียบเทียบจ้าพี่น้อง อันใดดีเฮาก็เอาเฮ็ดตาม อันใดบ่ดีเฮาก็บ่เฮ็ดตาม แค่นี้จ้าพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเกษตรคือการลองผิดลองถูก การเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดกับการเฮ็ดเกษตร แม่ลำไพหวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มีหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแม่ลำไพได้เด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าจะทักหาโทรหาแม่ลำไพก็ได้จ้าพี่น้อง สำหรับไอดีไลน์ของแม่ลำไพก็ 0651121280 จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ